ตอนนี้ผมก็เพิ่งถึง Macritchie Reservoir ก็นั่งแท็กซี่มาแล้วก็จะมาลงบริเวณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเดินหนึ่งรอบ ซึ่งรอบที่ผมประมาณไว้เนี่ยก็คือจะ รอบหนึ่งของที่นี่ประมาณ สิบกว่าโล ก็คือใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วแต่ว่า เราจะเดินช้าเดินเร็วขนาดไหน แล้วเดี๋ยวไปกันไปดูกันเถอะ จุดนี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของผม จะเดินไปที่บริเวณ เอช เอส บี ซี Tree Top Walk ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของที่นี่ก็ประมาณ หก กิโลนะครับ ห้า กิโลถึง หก กิโลได้ ตอนนี้ผมก็อยู่จุดเริ่มต้นของการเดินของผมนะ นี่นะครับหลังจากที่เราได้เดินมาสักพักหนึ่งละ คือตอนแรกเราอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นเหมือนบริเวณทางเข้า แล้วก็ ตอนนี้เราเริ่มจากจุดนี้ ซึ่ง เขาก็จะมีเส้นทางบอกให้ว่า เออ ไปเป็นเส้นทางสีไหน ระยะทางเวลาเท่าไหร่ บริเวณนี้ก็จะมีแบบเหมือนเป็นแบบขอบแม่น้ำซึ่งก็น่าจะสวยอยู่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะลองเดินตามทางนี้ไปก่อน
Awaken my heart, the start of
ตอนนี้เดินประมาณ ยี่สิบ นาทีละ หนึ่งจุดห้า กิโล แล้วเราต้องเดินอีก ห้า กิโล
of you with no searching. How could I not when I keep thinking of you, and it takes me back to another time, takes me back, back, back now.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ จากที่ตอนแรกเราเริ่มจากตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็เดินมา ซึ่งใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับที่ผมเดินมาเดินสลับวิ่ง ถ้าเกิดใครที่มีเวลาไม่เยอะมาก แต่อยากมาชม ไอ Treetop Walk ซึ่งสามารถเข้ามาทางในวีนัทไดฟ์ได้
Whenever we touched, raised my Heartbeat. If only you'd say it was mutual. Longing for you more than I want. How could I not when I keep thinking of you and it takes
ตอนนี้ก็ อยู่กันที่ Ranger Station นะ มันจะมีลิงเต็มไปหมดเลย ซึ่ง แล้วก็ใกล้เข้ามาละ Treetop Walk อีก ห้าร้อย เมตร ก็ตอนนี้จะถึงสะพานละแต่ บริเวณถนนตรงเนี้ย มันชันกว่า ทางที่เราเดินมาทั้งหมดเลย ที่ผมรู้สึกได้นะ มันเป็นทางปูนทางอะไรปกติเลย แต่เดินแล้วเหนื่อยมาก ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณสะพาน Tree Top Walk แล้วนะครับ ซึ่งบริเวณเนี้ยเราจะสามารถเดินได้ทางเดียวเป็น one way นะครับ เราก็จะเดินไปจนสุดสะพานแล้วจะมีทางลงอีกทางหนึ่งนะ ซึ่งเราจะไม่สามารถเดินกลับมาได้เลย ก็ไปอย่างเดียวนะครับ คือผมไม่ค่อยกลัวหรอก แต่พอมาเดินในสะพานแล้วเนี่ย โหแม่งสูงจริงนะ มองลงไปข้างล่างเนี่ย โอ้ แล้วสะพานมันก็จะสั่นๆนิดนึง แต่วิวสวยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งออกมานะ แต่ว่า ทางนี้นะ เนี่ย ลื่นมากเลยนะ มันแบบ ลองเดินยังไงไม่ให้บาดเจ็บ ให้กลับถึงที่ปลอดภัย อื้อหือ ยอด รองเท้าผมนะครับวันนี้ เอซิด เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังวนกลับไปทางที่เดิมละ แต่ผมจะไม่ใช้ทางเดิม เพราะว่ามันสามารถเป็นวงกลมได้ ซึ่งอีกทางนึงเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่ผ่านสนามกอล์ฟด้วย อีกประมาณ ห้า กิโลก็จะถึงจุดเริ่มต้นที่ผมมานะ ตอนนี้ผมเดินไปแล้ว เจ็ด กิโล ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ที่เจรูทาวเวอร์นะ สำหรับใครที่แรงเหลือก็ขึ้นหอคอยนี้ได้นะ ถ้าแรงเหลือนะ เมื่อกี้ก็ได้เข้าบริเวณสนามกอล์ฟไปนะ เดินประมาณกิโลนึงก็ไม่มีอะไรคุมเลยก็จะแดดร้อนมาก แต่พอมาตอนนี้ก็คืออยู่ดีๆก็เข้ามาป่าเหมือนเดิม ซึ่งทางนี้ก็จะเล็กกว่าทางปกตินิดนึง แต่อากาศเย็นมาก สบาย ตอนนี้ผมก็มาถึงที่เดิมแล้ว ใช้เวลาทั้งหมดไปประมาณ สามชั่วโมงสี่สิบนาที แล้วก็ประมาณ สิบสองจุดหก กิโล เกือบ สิบสาม โลนะที่ผมเดินมา แล้วเดี๋ยวผมไปหาน้ำหวานๆ สดชื่นสดชื่นกินกัน แล้วก็เจอกันใหม่ บ๊ายบาย